น้อยออก
โอ้น้อยออก
เมื่อกี้นี้ไหมกับม่อนอ่ะ
เอาใหม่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 หนึ่งสามน้อยออก
เป่ายิงฉุบเลยเอาใหม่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  น้อยออก
ออก สาว เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเป่าเลยเป่าเลย
เป่าเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามา มา เฮ้ยแกไก่ไปเปล่าขยับมา แกหมาน่ารักมากเลยอ่ะหมาชื่อโค้กนะ เอานะพร้อมยังพร้อมแล้วนะ มาดิเข้ามา ขอโทษ มาดิ แอนว่ามันเหมือนมากเลย
เฮ้ย เป็นไรปะวะ
สาวสาวสาวโทรตามโรงพยาบาลสิใครก็ได้โทรตามโรงพยาบาลหน่อย
ไอ้ไหมแกโทรตามรถโรงพยาบาลดิ
สาว
ม่อนม่อนโทรเรียกรถโรงพยาบาลดิ
โอเคโอเคโอเคอย่าร้องไห้สิเพื่อนไม่เป็นไร
เอ้ยอย่าร้องเพื่อนไม่เป็นไรหรอก
เออเพื่อนไม่เป็นไรหรอก
ชีวิตคนเราเกิดมาได้แค่ครั้งเดียว ตายได้แค่ครั้งเดียว จงอย่าประมาทในชีวิต ทำอะไรควรระมัดระวัง และที่สำคัญที่สุดควรดำรงชีวิตอย่างไม่ประมาท